ขอเป็นตอนเดียว
มาอีกแล้วครับ เออ
บ่เบี้ยวเอาไว้ตอนเดียวเด้
หมอลำเฒ่ามาอีกแล้วเด้อบาดนี้
อพ่องามคำน้องอยู่เฮือนเบิ่งลูก
บ่แม่นธรรมดามาเที่ยวนี่โอ้ยแล้วได้เฮ็ด แล้วสิได้หยังเดี๋ยวผมสิถามเห็นหอยต้องแต่งนี่เฮ็ดครับ
ให้อายผูกเอาเงินเอาคำเมียสิหอมยามแล้วต้น
โอ้นมันมาเรามาเพลงใหม่ครับพี่น้อง
พ่องามคำต่อลงได้
บ่ได้พ้อกันเดือนหนึ่งครับ
บ่
นั่นแหละครับตั้งแต่มือเอาลงให้พี่น้องนั่นแหละครับพูดแล้วฟ้อนมาเลยเลยพี่น้อง ฟ้อน อ่า เราฟ้อนมาเลย
อันนี้มาพี่น้องมาซื้อน้ำก่อนเด้ออาจารย์เด้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยพ้อกันอีกแล้วโมเมนต์สี่เดือนสองเดือนเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะพ่อกัน
ขายหยังมื้อนี่ขายหยัง
มื้อนี้ขายเห็ดค่ะมื้อนี้ขายเห็ดเผาะเด้ออาจารย์เด้อ
โอ้เห็ดเพาะโลละจักบาท
โลละสามร้อยค่ะ
โอ้สามร้อยเนาะโอ้ย
ค่ะเห็ดเพาะอ่อนๆนะคะอาจารย์เห็ดเพาะอ่อนๆค่ะโลละสามร้อยวันสามร้อยห้า
ครับ เดี๋ยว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  สามร้อยโอ้ยเอาให้ผมเลยเด้อเอาให้ผม
จ้าจ้าอาจารย์มาเอาจักสี่ห้าโลเด้อค่ะเด้อ
เออ โอ้ยกินสองเท่าสิกินข้าวกินแน่แท้ พ่นครับพี่น้องเพิ่นเห็ดเพาะครับเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะค่ะเห็ดเพาะอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเพาะอ่อนๆค่ะ
นี่โลละสามร้อย เบอร์เบอร์เบอร์ผมมีเงินจักบาทเมียให้เงินมาจักบาทนี่โอ้ยเอา
เห็ดเพาะนะคะเห็ดเพาะอ่อนๆค่ะเห็ดเพาะอ่อนๆเด้อค่ะเด้ออยู่มาตะพูตะผาพุ่นเด้อพี่น้องนี่เห็ดเพาะ
เห็นหยังเห็ดเพาะหยังนี่
เห็ดเพาะรวมครับ
เห็ดเพาะร่วมค่ะเห็ดเพาะร่วมพี่น้องเห็ดเพาะค่ะแต่ว่ามันอ่อนมากค่ะ
เป็นพอพอพอร่วมเนาะ ห่วยแบ่งแบ่งให้ผมจะเครื่องโลได้บ่
ค่ะได้ได้ค่ะ
เอ อเอาเอาเอา
ได้ค่ะได้
เอาจะเครื่องโลเนาะเอาเอาเอาเห็ดเด้อ
ค่ะค่ะเอาเครื่องโล่เนาะอาจารย์เนาะเป็นหยังอาจารย์ก็บอกเอาเป็นโล่ค่ะ
ครับผม ฮะโอ้ยมันสิกินเบิดบ่
คือบอกเป็นโล่เลยค่ะ
เบิ่ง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 เงินก่อนนี่เนี่ยตัวสำคัญ
สองร้อยห้าสิบตัว
เออ
อาจารย์
ให้ให้อาจารย์
เออ
ถึกๆไป
เอาเอาเอาโลหนึ่งโลหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะเอาโล่หนึ่งเนาะอาจารย์เนาะทางซอย
ครับ โอเคโอเคครับผม
ย่ายเนี่ย ย่ายให้มาตะกวงตะไก่
เล่าผลาหมอลำแถวบรรโชครังสรรค์เนาะ เออเอาจะก่อนเอาเอาจะก่อน เอาดีละยาวเลยครับ
น้องขอติดไว้ต่อลงได้บ่
ไป จะลงได้ บ่
ให้หอมตอนเดียว
หอมตอนเดียว บ่เบี้ยวเจ้าดอกหัวแพง
บ่เบี้ยวเจ้าดอกหัวแพง เอาไว้หลังกินข้าวแลงน้องสิแพงสิแย่งสิเบิง
สิแยงสิเบิง สิเปลี่ยนสิบีบให้ผัวมีแหงเอาแบบเพิงเฮิง
สิปีนสิบีบให้ผัวมีแห งเอาแบบเฮิงเฮิง
เราก็มาก็พอบ้านเล่าแหละครับพี่น้องโอ้ยเราหากันแพงกันโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนครับ
กลางเว้นน้องยานคนเบิง แก้มคนเซิงมือแรงเด้อสาย ตอนนี้ต่อลง หอมลงหวนไว้ยามค่ำเวียกหลายน้องมีขอนำพองามคำผัว
หอมน้องทอนไป
สุดยอดครับสุดยอด
ฮักผัวแพ ง เศร้าสีแรงสีน้องขอติดหนี้คือแก่ตอนแลง
ก่อน มาหาผมนี่ต้องร้องเพลงให้ฟังตัวพี่น้อง
ผัวเอ้ยผัวแก้มแดงแดงเอาไว้ตอนแลงเด้อผัวคนงาม เปลี่ยนเวลาได้บ่ น้องขอเป็นเป็นตอนเดียว สัญญาว่าเมียบ่เบี้ยวเอาไว้ตอนเดียวเด้อพ่องามคำน้องอยู่เฮือนเบิ่งลูกให้อายกูเก่าเงินเอาคำเมียสิหอมยามแล้วตอนคำพ่องามคำต่อลงได้บ่
ฟ้อนไปน้ำที่ผมก็ได้ <laughs> คนมักมวน เออ
อาจารย์ระวังมวน
ครับเออ โอเคขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ